นักข่าวพลเมืองศูนย์เรียนรู้วิถีธรรมชาติเพื่อชุมชนติดตามความร่วมมือกันของประชาชนจากหลากหลายกลุ่มค่ะที่ร่วมกันเดินเท้าระยะทางกว่า สี่สิบ กิโลเมตรจากจังหวัดปัตตานีไปที่บ้านคลองประดู่ตำบลปากบางอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเพื่อที่จะสื่อสารความคิดเห็นของพวกเขาที่มีต่อโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาโดยระหว่างทางพวกเขามีการจัดเวทีเสวนาเพื่อสร้างความเข้าใจกับชุมชนโดยรอบค่ะ
เครือข่ายนักศึกษามอ.ปัตตานี ได้ร่วมกันจัดประชาสัมพันธ์งานเดินรณรงค์ หยุดถ่านหิน ต่อลมหายใจคนชายแดนใต้ ที่จัดขึ้นในวันนี้ถึง สิบ เมษายน เพื่อสื่อสารเรื่องราวการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา โดยจุดหมายปลายทางเดินทาง มอ.ปัตตานีสู่บ้านคลองประดู่ อำเภอเทพา ระยะทางกว่า สี่สิบ กิโลเมตร
อ่ากิจกรรมในการเดินนั้นมันจะมีวันเป็นเวลาสามวันที่เราเดินอ่าระหว่างการเดินทางนั้นอ่าจะมีการพบปะชาวบ้านเรื่อยๆจากปัตตานีถึง ถึงที่เทพาเราจะพบปะ จัดเวทีเสวนาเพื่ออ่าทำความเข้าใจกับชาวบ้าน
ได้มาทำการ ร่วมร่วมร่วมกันกับเพื่อนเนี่ยก็เพื่อเพราะว่าก็เพราะว่าเห็นว่าการก่อตั้งโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ย มันมีผลกระทบ มากๆไม่ได้กระทบแค่ในวงแคบๆแต่ว่ามันมีผลกระทบโดยวงกว้างก็คือมีผลกระทบต่อสุขภาพต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณที่ ก่อตั้งโรงไฟฟ้าถ่านหินนะคะก็จะได้รับผลกระทบในเรื่องที่อยู่อาศัย
นอกจากการเตรียมงานประชาสัมพันธ์ของนักศึกษาที่เห็นความสำคัญในเรื่องนี้แล้ว ในส่วนของชุมชนที่อาศัยในพื้นที่โครงการ มีการเตรียมการเพื่อต้อนรับผู้เข้าร่วมเดิน
เตรียมนี่นะเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่จะต้อนรับปักพวกพี่น้องเราที่มาเยี่ยมเยือน ในถิ่นเรา นะ คือ พร้อม พร้อมแล้ว ตั้งแต่เวทีตั้งแต่ พื้นที่ ตั้งแต่ อาหารการกิน
เราจะจัดช่วยกันเราเสียดายพื้นที่ว่า เราจะช่วยจะร่วมมือกันที่ ว่าจะร่วมมือกันที่ว่าเราจะจัดเวทีนี้ให้คนนอกได้รู้ว่าพื้นที่ของเรามัน สมบูรณ์จริงๆ
นับได้ว่าเป็นความร่วมมือของคนตัวเล็กในชุมชนในสังคม ที่พยายามจะสื่อสารเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ให้สาธารณะได้รับรู้ถึงการพัฒนาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ซึ่งพวกเขาเห็นว่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ไม่อาจจะหวนกลับมาเหมือนเดิมได้ นักข่าวพลเมือง ศูนย์เรียนรู้วิถีธรรมชาติเพื่อชุมชน รายงาน
ค่ำคืนนี้พวกเขาอยู่กันที่บ้านปากบางตาวาอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะโดยมีการจัดเวทีชุมชนพูดคุยเรื่องสิทธิพลเมืองในวันพรุ่งนี้เป้าหมายของพวกเขาอยู่ที่สำนักงานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซิติเซนไทยพีบีเอส ดอท เน็ต และสามารถสื่อสารเรื่องราวรอบตัวผ่านทางช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณค่ะ